สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานของ KP 2007 นะครับนำเครื่องคั้นน้ำอ้อยครับมาส่งที่บ้านน้อยนาสีนะครับ ที่ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับ วันนี้มาถึงบ้าน ลูกค้ากันแล้วนะครับ ก็แกะเลยนะครับ แกะลังเลยนะครับ นี่คือเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ รุ่นปี 2020 นะครับ รุ่นท็อปนะครับ Mark II นะครับนำมาส่งลูกค้าถึงบ้านมาดูอ้อยนะครับ นี่คือสวนอ้อยในบ้านนะครับ สวยๆกันเลยว้าวนะครับ ครับผมท่านไหนที่สนใจติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ วันนี้เรามาส่งที่ลูกค้าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ส่งถึงบ้านกันเลยนะครับ สั่งซื้อได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับ 0862367744 นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เครื่องคั้นน้ำอ้อยปี 2020 นะครับ รุ่น Mark II นะครับ นวัตกรรมใหม่ กับระบบการทำงานของเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ ของลูกค้าวันนี้มาส่งถึงบ้านกันเลยนะครับ ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ test เครื่องกันเลยครับ มาถึงก็ test กันเลยนะครับ นี่คือเครื่องคั้นน้ำอ้อยปี 2020 Mark II นะครับ ลูกค้าพอใจในสินค้ามากนะครับ ผมขอบคุณกันแล้วกันนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อสั่งซื้อได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0862367744 นะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยปี 2020 Mark II นี่ครับน้ำสวยๆกันเลยนี่ครับน้ำเขียวสวยครับ น้ำอ้อย จากเครื่องคั้นน้ำอ้อยปี 2020 รุ่น Mark II จากห้างหุ้นส่วนจำกัด KP 2007 นะครับ ทำงานเงียบนะครับ ใจติดต่อสั่งซื้อได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0862367744 จากห้างหุ้นส่วนจำกัด KP 2007 นะครับ บริการประทับใจให้ลูกค้าถึงที่กันเลยนะครับ นี่คือเครื่องคั้นน้ำอ้อยปี 2020 Mark II นะครับ ราคาพิเศษทำงานเงียบๆ เหมาะกับเศรษฐกิจในยุคนี้นะครับ ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยจากห้างหุ้นส่วน KP 2007 นะครับ วันนี้นำมาส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง 0862367744 เรายินดีนะครับที่จะนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องเกษตรกรกันนะครับ